ไหนว่าขโมยทุเรียน
ผมมาตอนเช้าใช่ไหมครับ มาตอนเช้ามาเปิดร้าน เปิดร้านแล้วก็เปิดกระสอบทุเรียนเนี่ย ก็ดูก็ดูว่าทุเรียนในเข่งเรามันไม่ปกติ
อืม
มันปกติมันจะอยู่เต็มเข่งแล้วมันพอมาดูว่าเออมันไม่เต็มเข่งแล้วมันก็ไปถามลูกน้องว่ามีลูกค้ามาแล้วเหรอตอนเช้าขนาดเนี้ย ลูกน้องก็บอกว่ายังผมก็เอะใจแล้ว ก็ไปย้อนดูกล้อง ก็โดนเลยครับ
ตอนที่เราเห็นในกล้องเป็นยังไงครับภาพในกล้อง
ในกล้องอ่ะเป็นเป็นเป็นรถมาเลรถป้ายมาเลครับรถป้ายมาเลเซีย จอดแล้วก็ลงมาเปิดกระสอบนะ เหมือนมาเลือกช้อปปิ้งเลย
ครับ
เขาเปิดกระสอบละสามลูกสี่ลูกเลือกไปเลือกเลือกเฉพาะลูกที่สวยๆนะไม่ใช่ว่าหยิบยกไปทั้งเข่งนะครับ
อืมแล้วที่หายไปประมาณกี่กิโลได้กี่กิโล
รวมเบ็ดเสร็จมันก็เป็นร้อยอะครับเพราะเพราะทุเรียนเป็นเบอร์ไซส์สวยเป็นหมอนทองไซส์สวยลูกใหญ่เพิ่งมาด้วยนะยังไม่สุกนะครับที่ทุเรียนที่เอาไปเอาไปก็กินไม่ได้อะ
อืม อืม อืม
อ๋อเป็นร้อยกิโลเลยใช่ไหมครับ
เป็นร้อยกิโลเลยครับ
มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่อะ
ก็เกือบเกือบสองหมื่นครับตอนนี้เพราะทุเรียนมันมันมันขาดตลาดอยู่ครับตอนนี้
หลังจากที่เราดูกล้องนะครับ เราคิดว่ารถคันนี้หรือว่าบุคคลคนเนี้ยคาดว่าน่าจะเคยเข้ามาหรือว่ายังไงชำนาญเส้นทางหรือว่ายังไงบ้างไหมพี่
ก็ มันมันก็บอกยากครับพี่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตลาดแล้วรถรถมันเข้าออกยิ่งยิ่งว่าเป็นรถมาเลเนี่ยป้ายเราก็ดูมันเหมือนกันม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 ันก็ไม่แน่ใจว่าว่ามีหรือเปล่าเหมือนกับมันเข้ามาช่วงกลางคืนอ่ะ
อืม
ครับ
ยามที่เขาที่เขาเฉยๆเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นลูกค้าพอร้านผมเนี่ยทำส่งอยู่ฝั่งมาเลเซียด้วย
อืม
อ๋อ
อืม
เขาก็คิดว่าเป็นลูกค้าธรรมดาไม่มีอะไรแต่ที่ไหนได้มาแล้วก็เปิดมันเปิดกระจกหลังเลยนะแล้วมันโยนเข้าไปเลยนะ
ครับ
มีกี่คนในกล้องเราเห็นกี่คนอะครับ
คนเดียวครับคนเดียวมาทำคนเดียว
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผมว่าผู้หญิงนะเพราะลักษณะท่าทางเวลาเลือกทุเรียนอะไรอ่ะมันมันเออเหมือนเหมือนเหมือนกับน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าครับ
เหมือนคนรู้ ปกติละแวกนี้เคยมีโจรมาขโมยผลไม้เลยไหมครับ
ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันเข้าออกได้ทางเดียวนะกลางคืนอ่ะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็ตลาดใหญ่ด้วยมียามมีอะไรก็ไม่ไม่ค่อยจะเข้ามาครับผมว่ามันกล้ามากเลยนะเพราะมันเป็นป้ายมาเลด้วยไงมันไม่ใช่คนไทยนะ
อืมอืมแต่
ครับ
ถ้าเขาดูทีวีอยากบอกอะไรเขาไหม <laughs> อยากฝากอะไรบอก
เอามาคืนบังดีกว่า
อืม
<laughs> มันยังไม่สุกนะมันกินไม่ได้มาเอาที่สุกไปดีกว่านะแล้วถ้าเรื่องนี้นะถ้าตำรวจจับได้ผมให้ห้าพันเลย
อ่า เออ
ถ้าจับเนี่ยผมให้ห้าพันเลยถ้าเขาทำได้นะ
ได้ครับ
ลักษณะลูกค้าคนนี้เหมือนคนใจเย็นอะไรไหมครับที่เราดูในวงจรปิดนะครับบัง
ผมว่าผมว่าเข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 ายังไงเขาเรียกเขาเขา
ไม่เกรงกลัวอะไรเลย
เออไม่เกรงกลัวไม่ไม่ไม่ตกใจไม่อะไรเลยนะ
ทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอมาช่วงนั้น พูดถึงช่วงเวลานั้นนะก็จะมีรถขนของมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลยมันก็มี
อืม
ตอนที่เขามารถรถรถร้านผมอ่ะรถมังคุดก็เข้ามาพอดีแต่รถมังคุดก็ไม่รู้ว่า
อืม เป็นโจรหรือว่าเป็น
เออเป็นโจรเพราะว่ามารถเก๋งอะไรอย่างนี้ไงไม่ไม่คิดว่าจะมา
เป็นลูกค้า อืมเป็น
ยกทุเรียนอะไรไป
แล้วแผง ตอนแผงอื่นในเปิดปกติไหมหรือว่ามีมีบ้าง
ช่วงเวลานั้นนะครับช่วงเวลานั้นจะปิดหมดเลยตลาดจะปิดหมดเลย
อืม
ทุกร้านจะปิดหมดเลยครับ
เนี่ยครับเราจะมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ป้องกันยังไงบ้าง
จากนี้ <laughs> จากนี้ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยตอนนี้มีทุเรียนเขาจะให้ไปตัดนะ
ครับ
ก็ระแวงไปหมดเลยตอนนี้
ครับ
จะเอามาลงจะทำยังไงเพราะเราก็ขายของทั้งวันใช่ไหมพี่
ครับ
จะมาให้ระวังกลางคืนมันก็มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ไม่ไหวนะ
ครับ
ครับ จะเอามาลงเนี่ยตอนนี้ก็คิดเยอะมากเลยว่าเออจะเอามาแต่เดี๋ยวจะปลอดภัยไหมจะโดนอีกไหม ก็โอ้ผมก็ปวดหัวมากเลยครับตอนนี้ นี่ได้อยู่ว่ะมีกำลัง นี่โล่ คุณก่อนโล่ มันต้องคน อ่า นอกบ้าน
เดี๋ยวนี้ไม่เท่าไรมันยังไม่เต็มที่มันยังไม่
ที่ว่าที่ว่าเขาไม่อ่านนายเอาออกเสียง คือป้ายทะเบียน คือป้ายทะเบียนฮะนั่นเลย
เช็คแล้วไปเช็คแล้ว
เช็คแล้วอ่ะ
ครับ
ไปไปถึงไหนแล้วไม่รู้
โอ้ยถึงที่บ้านแล้ว
อ่าหลดกระตรงกันซึ่งมีขอข้อมูลลูกค้าลูกค้ามาเลอยู่ฝั่งมาเลกันให้เขาไปตรวจกับทางหลวงอะไรเงี้ย